สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง เวลาตอนเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าจะเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับผม แล้วก็เป็นข่าวที่ต้องนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับวันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เป็นวันแรงงานนะครับ ประเด็นนี้ก็จะมีเกี่ยวข้องกับนะครับ แรงงานต่างด้าวนะครับ แรงงานต่างด้าวหมายถึงวันที่ 1 วันแรงงานที่ผ่านมานะครับ ที่มีการจัดกิจกรรมเนาะ อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แรงงานต่างด้าวชาวพม่านะครับ มีการเข้าร่วมนะครับ จัดกิจกรรมหรือว่า Worker Union นะครับ วันแรงงานก็จะจัดขึ้นทุกๆ ปีนะครับ แต่มาปีนี้เป็นปีที่น่าผิดหวังนะครับ กับอุดมการณ์และก็ความคิดนะครับ ผมไม่รู้ว่าถูกนะครับ ผมไม่รู้ว่าถูกอันนี้หรือเปล่านะครับ ถูกตกเป็นเหยื่อหรือเปล่านะครับ ตกเป็นเหยื่อนักการเมืองหรือเปล่านะครับ กลุ่มแรงงานสหภาพเมียนมาเนี่ยคือปกตินะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปนะครับ เมื่อก่อนสหภาพแรงงานเมียนมาเนี่ยคือมันจะอยู่ในกลุ่ม Worker Union อยู่แล้วนะครับ ส่วนมากเขาก็จะจัดขึ้นแถวๆนะครับ แถวสมุทรปราการนะครับ แล้วก็จะมีที่ไหนอีกนะครับ ทางพระราม 2 สุขสวัสดิ์นะครับ แถวย่านมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาเนาะนะครับ ที่รวมตัวกันนะครับ หรือว่าทำงานนะครับ สังเกตเวลาเราไปที่แถวเขตมหาชัยเมืองใหม่นะครับ เหมือนเป็นเมืองเมียนมาเลยนะครับ ก็จะเป็นพี่น้องชาวเมียนมานะครับ เยอะนะครับ แต่ก็ดีนะครับ มาทำงานหรือว่าสร้างรายได้นะครับ หรือว่าทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าพี่น้องเมียนมาก็เยอะจริงๆนะครับ ที่ประเทศไทยก็หลายล้านคนนะครับ แต่ว่าผมอยากจะพูดน้อยหนึ่งนะครับว่า การเข้าร่วมจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับ อยากให้เน้นแต่เรื่องสหภาพแรงงานนะครับ สวัสดิการ หรือตามที่องค์กรที่เขาจัดขึ้นเนาะนะครับ แต่มาปีนี้มันมีข้อความหนึ่งที่เรียกร้องให้ปฏิรูปกษัตริย์นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง 112 นะครับ ผมว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับสหภาพแรงงานนะครับ แล้วก็มันไม่เกี่ยวกับ Union Worker นะครับ มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะฮะ คืออยากฝากคลิปนี้นะครับ พูดถึงนะครับแรงงานต่างด้าวทุกชาตินะครับ หรือว่าแรงงานต่างชาตินะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นลาว พม่า กัมพูชานะครับ เวียดนามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำงานที่อยู่ที่ประเทศไทยอะนะครับ เราก่อนที่เราจะมาอยู่ในประเทศไทยนะครับ ทำมาหากินหรือเราจะมาเหยียบแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ เราต้องนึกสำนึกไว้ตลอดเวลาว่า ประเทศไทยนี่มีสถาบันกษัตริย์นะครับ อันไหนที่เราพูดไปแล้วมันไปกระทบต่อสถาบันเบื้องสูงนะครับ หรือว่าพูดไปแล้วมันค่อนข้างจะไม่ดีต่อสถาบันกษัตริย์นะครับ เราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเราคือก่อนที่เรามาประเทศไทยนะครับ ทุกคนนะครับ ประเทศที่ไปทำมาหากินอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ จะต้องสำนึกจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ประเทศเมียนมานะครับ ไม่ใช่ประเทศลาวนะครับ กลายเป็นคอมมิวนิสต์ กลายเป็นเผด็จการไปแล้วนะครับ ไม่มีสถาบันกษัตริย์นะครับ ถูกล้มล้างไปหมดแล้วนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ เพราะไทยเขายังไม่ได้เป็นเมืองขึ้นใครเลยนะครับ แล้วก็สถาบันกษัตริย์ที่อยู่ได้ เพราะประชาชนส่วนใหญ่ในสังคมไทยนะครับ 99.9% เขาเทิดทูนสถาบันกษัตริย์อยู่แล้วเนาะนะครับ เราจะไปพาดพิง เราจะไปปฏิรูปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า nothing to do with me นะครับ ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราเลยนะครับ เราเน้นแต่เรื่องสวัสดิการนะครับ เราเป็นแรงงานเนาะนะครับ บางทีต้องระวังตรงที่ว่าการที่เข้าร่วมนะครับ Union Worker เนี่ยครับ เป็นกลุ่มสหภาพแรงงานนะครับ เราต้องคำนึงถึงนะครับว่าการแสดงเชิงสัญลักษณ์นะครับ มันมีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่านะครับ ถามว่าสหภาพแรงงานนะครับ เมื่อก่อนถ้าย้อนไปนะครับ ผมคนหนึ่งเนาะนะครับ ผมคนหนึ่งเคยมีชื่อผมนะฮะนะครับ พี่น้องถ้าติดตามนะ เคยจะตั้งสหภาพแรงงานลาวนะครับ หรือว่าแปลเป็นภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าสหพันธ์กรรมกรลาวประจำประเทศไทยนะครับ ผมเป็นคนนะครับ เป็นหัวหน้าคนอยู่ที่สหภาพแรงงาน สหภาพกรรมกรลาวประจำประเทศไทยนะครับ ตั้งขึ้นที่สุขสวัสดิ์นะครับ พยายามมีทนายความนะครับ พยายามที่จะมีนู่นมีนี่ทุกอย่างนะครับ อยากให้แรงงานลาวอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็หลายหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยนะครับ มีสหภาพแรงงานเหมือนเมียนมา เป็นองค์กรการจัดตั้งเหมือนกันนะครับ จะได้ขับเคลื่อนเรื่องแรงงานนะครับ ทำไมต้องมีสหภาพแรงงาน ทำไมเราต้องมีตัวแทนนะครับ มันก็อยากให้เป็นองค์กร เป็น organize ก็คือว่า เวลาที่คนลาวนะครับ ถูกโกง หรือว่านายจ้างเอาเปรียบหรือนะครับ ถูกรังแกถูกค้ามนุษย์อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีตัวแทนสหภาพแรงงานหรือนะครับคนที่ในสหภาพแรงงานนั่นแหละนะครับเขาจะมีทนายความมีปัญหาว่าความให้อะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ลงพื้นที่ดูแลนะครับ ก็ได้รับอนุญาตก็หมายถึงว่าเรา ตั้งขึ้นโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่ใน สหพันธ์กรรมกรลาวประจำประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยคือเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ เราไม่ได้เคยเรียกร้องหรือเกาะกลุ่มเรียกร้อง เรื่องสถาบันกษัตริย์เรื่อง 112 เราไม่พูดถึงเลยครับ เพราะว่าเรา น้อมรับนะครับเราเข้าใจวัฒนธรรมไทย เราเข้าใจว่าประเทศไทยต้องมีสถาบันนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ คือเกลียดนะครับ เกลียดระบอบคอมมิวนิสต์ในลาวมากๆเลยนะครับ ยิ่งเราเกลียดพวกคอมมิวนิสต์เท่าไหร่เรายิ่งรักสถาบันมากเท่านั้นนะเอาจริงๆนะ คุณ นะครับคุณหรือว่าพวกเราเนี่ยมีสถาบันกษัตริย์ ที่ยังคุ้มกะลาหัวเราอยู่ทุกวันนี้นะครับ หมายถึงอยู่ที่ประเทศไทยนี่นะครับ เราอยู่ได้ทุกวันนี้ มีอยู่มีกินทุกวันนี้นะครับ ก็เพราะเรามีพ่อหลวงนะครับ มีสถาบันกษัตริย์มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับ หมายถึงประเทศไทยนะครับ จู่ๆเราจะมาพูดถึงเรื่องสถาบันจาบจ้วง นะครับ จะดึง ลงมาอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องว่าคนต่างด้าวเฮานะครับสิไปเว้าถึงหยังนะครับ จะไปพูดถึงทำไม นะครับทำมาหากินเข้าเมืองให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มี work permit นะครับทำงานให้ถูกประเภทนะครับ ไม่ใช่ว่านะครับ ลงทะเบียนนะครับ ทำงานที่หน้าที่หนึ่งบริษัทหนึ่งนะครับ แต่ไปเฮ็ดงานอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ตรงกับที่เราลงทะเบียนไว้ไงนะครับ มันก็เลยทำให้ผิดกฎหมาย นะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าฝากถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนะฮะฝากถึงแรงงานต่างด้าวทุกชาตินะครับ โดยเฉพาะแรงงานลาวนะครับ ที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ พยายามอย่าพูดถึงนะครับ อย่าพูดถึงนะครับ ถ้าพูดถึง เรื่องอื่นได้นะครับ แต่อย่าพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ แต่พูดถึงในเชิงที่เราดี เรารักมากกว่านะครับ เพราะผมมองประเทศรอบข้างประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรนะครับ ล้วนแล้วแต่ สถาบันกษัตริย์นะครับ เสื่อมโทรมแล้วก็ถูกทำร้ายหมดแล้วนะครับเขมรต่อให้มีสถาบันกษัตริย์ ต่อให้มีพระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ก็เหมือนไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับ ดูฮุนเซนอยู่เหนือ กษัตริย์กัมพูชาด้วยซ้ำนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเพราะอะไรมันเริ่มต้นจากการจาบจ้วง จะจาบจ้วงสถาบันมันเกิดจากการที่ดึงเบื้องบนลงมาเล่นนะครับ พูดถึงจาบจ้วงลงมาเล่น พูดถึงบ่อยๆบ่อยๆนะครับ กลายเป็นเรื่องเล่นๆกลายเป็นเสื่อม นะครับ นะครับพระมหากษัตริย์นะครับ พระองค์ก็อยู่ในส่วนของพระองค์อยู่แล้วเนาะนะครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดถึงเรื่องที่สิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ ทุกประเทศมันก็มีพ่อมีแม่หมดแหละนะครับ มันอยู่ที่ว่าลูกจะรักพ่อรักแม่หรือเปล่านะครับ ลูกจะดีต่อพ่อแม่ไหม ลูกจะนำเสนอแต่สิ่งดีๆของพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงดูเรามาไหมนะครับ มันก็มีอยู่แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ สบายดี